วิถีรวย เอารวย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 
สนับสนุนโดย ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย สี TOA Note and Clean
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะเคล็ดลับความสวยแบบ
ดาราสาว
สาวสวยคนนี้นะครับเห็นที่ไหนนี่ผ่องใสตลอดนะครับสวัสดีครับคุณปูเป้ครับ
นะคะคุณปูเป้นะคะ ใช่สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าสวย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวยไม่ส่างเลยนะคะ
อ๋อ ไม่ได้เจอกันนานนะเจอทีไรก็สวยแบบผ่อง
ที่หายไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ขายดีมากค่ะ คือคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยคือได้เซต Raferri ที่
ครับ
นำมาเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ซื้อกันไม่ทันเพราะว่าสินค้าหมดต้องนำเข้า
อ
อ้าว
จากประเทศญี่ปุ่น
ืม
อันนี้เอามาใหม่แล้วนะ
วันนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
คราวที่แล้วใครที่ซื้อไม่ทันเนี่ยรีบโทรศัพท์เลย 0922719444 จองกันไว้ก่อนเลย
เออ
หลังปีใหม่มา
อืม
ครับ
ไปเที่ยวกันมาหน้าตาดู
เยินนะ
เยินไหมคะ
หลาย
<laughs> เยิน
พังไหมคะ
คน
ค่ะ
เออ
เออ
เราต้องฟื้นฟูนิดนึงนะคะ
หลายคนมีปัญหา
ใช
เพราะว่าเราใช้ห่น้าตานะคะ
ใช่ ครับ
วันนี้ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรู้สึกว่าหน้าเหี่ยวหน้าแก่มันไม่ตึงมันไม่กระชับ
อืม
อืม
วันนี้มีนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นมาฝากกัน
ครับ
นั่นก็คือเซต Raferri นั่นเอง
ค่ะ
ราเฟอรี่
หลายๆคนเนี่ยคือถามว่าอ้าวแล้วปูเป้เคยมีปัญหาเหรอ มา
อืม
เออ
เจอกันก็แบบออร่าอยู่แล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้วมีปัญหาเยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูกันด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
เออ
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบมีฝ้ามีกระแล้วก็เป็นริ้วรอยเล็กๆเต็มหน้าไปหมด
อืม
อืมอ๋อเนี่ยนะฮะ
เลย แต่เราคิดว่าคือเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เราหน้าออกฝรั่งฝรั่งเราก็ต้องมีกระ
เออ
แต่ว่าพอวัยพ้น
อืม
30 ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะรู้เลยว่ากระพวกนี้มันจะเข้มขึ้น
อืม
อืม
มันจะหายากถึงทำเลเซอร์มันก็ยังอยู่
อืม
นะคะ แต่ว่าเซตของ Raferri เซตนี้ช่วยได้ พอเป้ใช้ Raferri เซตนี้จากญี่ปุ่นไปปุ๊บเฮ้ยมโนหรือเปล่าทำไมตื่นมารู้สึกว่าหน้าใสตั้งแต่วันแรกที่ใช้ คิด
อืม
อืม
ว่าเราคิดเอง
ครับ
ก็เลยให้เพื่อนอีกคนหนึ่งใช้ ซึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยเขามีปัญหามากกว่าเป้อีก บอกว่าเธอช่วยใช้หน่อยเถอะ
อืม
ฉันอยากรู้ว่าหน้าแบบเธอเนี่ย
คนนี้เหรอคะ
จะหายไหมจะดีขึ้นไหม นั่นก็คือพี่บุ๋มเป็นเพื่อนกันนะคะ ซึ่งพี่บุ๋มเนี่ยตอนนั้นหน้าเขามีปัญหาเยอะ คือเขาเป็นรอยสิว
อุ้ยเขาสิวเยอะเนาะ
รอยกระใช่ แล้วก็ร่องแก้มตรงนี้เขาจะเยอะมาก
อืม
พอเขาใช้เซตหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้นวิงขึ้น
ครับ
เราก็คิดว่าเฮ้ยมันดีจริงแล้ว
อืมอืมอืม
มันแก้ปัญหาผิวหน้าได้หลายจุดรวมถึงความตึงกระชับของใบหน้าด้วย
อืม ครับ
เออก็ต่างจริงนะ
นะคะ ต่างจริงๆ
อืม
น่าจะเป็น V shape มากยิ่งขึ้นเลยสำหรับตัวเซรั่มญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าร่องน้ำหมากรากน้ำลึกเนี่ยมันค่อยๆตื้นขึ้นแล้วหายไป เรา
เออ
อืม
ก็เลยเอ๊ะทำไมนะเซตเนี้ยมันถึงทำให้ผิวหน้าเราดูเด็กดูกระจ่างใสขึ้น
เฮ้ยพอแต่งหน้าแล้วดูฟลิงก์เลยอ่ะ
อันนี้ไปไกลมากนะครับ
ใช่
เออ
อืม
ผ่านมาไกลมาก อันนี้ประมาณ 1 เซตค่ะ
ไกลมาก
1เซตเองคุณผู้ชม
เออ
แต่ควรใช้เป็นเซตนะเป้บอกเลย
ฮะ
คราวนี้
เออ
ได้มีโอกาสบินกลับไปญี่ปุ่นคืออยากรู้มากเลยว่าเซตนี้มันทำไมมันถึงช่วยหน้าเรา
ครับ อ
ค่ะ
ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
า
คือหน้าเราเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของคอลลาเจน
อืม
ครับ
บนใบหน้า แต่การเติมคอลลาเจนให้กับใบหน้าเนี่ยมันยาก
อือฮึ ครับ
เพราะว่าคอลลาเจนเป็นอนูที่ใหญ่มาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาซึมเนี่ยมันจะซึมยากมาก
ครับ
แต่คราวนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำคอลลาเจนให้เป็นอนูที่เล็ก คือ
อืม
อืม
เขาบีบอัดตัวคอลลาเจนเนี่ยให้เล็ก มากๆเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยี encapsulation พอคอลลาเจนมันถูกห่อหุ้มไว้
อืม
มันจะค่อยๆเข้าสู่ผิวหนังของเรา และปล่อยตัวของคอลลาเจนถูกชั้นผิว
อืม
ก็คือใต้ชั้นผิวอะค่ะ
อืม
บริเวณเซลล์ผิวหนังแท้ มันก็เลยดันผิวเราขึ้นมา
ฟูขึ้น
ทำให้บางคนเนี่ย
โอ้
อืม
คือเหมือนแป้เหมือนมโนหรือเปล่า คือใช้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันรู้สึกว่าผิวมันเต็ม
เออ
อืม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 
ขึ้น
ครับ
มันแน่นขึ้นนะคะ
เหมือนเราเด็กๆอ่ะผิวเราจะเต็มเต็มหน้า
นี่
ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆตึงๆบวมๆอะไรนะ
จะตึงๆเต็มๆอะค่ะ
อื
เออ
นั่นแหละค่ะ ก็คือการเติมคอลลาเจนถูกจุด
ม
และคอลลาเจนที่ญี่ปุ่นเขาใช้คอลลาเจนที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ครับ
อืม
อันนี้เป็นโรงงานที่ไปมาคืออยากรู้ว่าหน้าเราดีขึ้นแล้วเนี่ยมันดีขึ้นจากอะไร
อ๋อ
ก็เลยไปบุกโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
นี่ไปดูถึงที่
อันนี้คือขวดเซรั่มคอลลาเจน
อ๋อนี่เหรอ
100%
ครับ
ฝาดำๆเนี่ยเหรอฮะ
ขวดนี้ ที่เรานำเข้ามานะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนวัตกรรมญี่ปุ่นเป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากๆ
อ๋อ
และเหมาะกับผิวคนเอเชีย
อื
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมใช้คอลลาเจนตัวนี้คุณผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้ามันเด็กขึ้นมันตึงขึ้นมันกระชับขึ้นนะคะ
ม ครับ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนำมาฝากกันนะคะ
อืม ฮะ
ส่วนใครถามว่าใช้ยังไงคอลลาเจนตัวนี้ที่จะเติมเต็มหน้าใช้ตอนเช้าก่อนทา
ครับ
อืม
กันแดดก่อนแต่งหน้า
นี่คุณปูเป้ไปเองเลยนะเนี่ยนะ
อันนี้ไปต่อสัญญาค่ะ
อันนี้
เพราะว่านำเข้ามาเป็นปีที่
อ๋อ
2 แล้วนะคะ
นี่นะครับ
และสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระหน้าไม่สดใสวันนี้นะคะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเซตของ Raferri เหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้แอบบอกโปรโมชั่นไว้ก่อน วันนี้คุณผู้ชมจะได้ถึง
อ่า
3 ตัวด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่า
อันไหนบ้าง
3 ตัวนี้จริงๆที่ญี่ปุ่นขายเกือบ 6,000 กว่าบาทนะคะวันนี้พิเศษราคาต้นทุนอยากให้ใช้กันนะคะ
อือฮึ
ทั้งเซตนะ
ครับ
2,890 นะคะ คุณผู้ชมจะได้ถึง 3 ตัวก็คือ 1 คอลลาเจนเพื่อเติมเต็มผิว
เซรั่มคอลลาเจน
เซรั่มคอลลาเจนนะคะ 2 ก็คือจะเป็นตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เลิศมากเลยเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของความขาวกระจ่างใส
อ๋อ
ใครเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำตัว
อืม
ครับ
นี้ช่วยได้ดีมากเพราะว่า
ทากลางวันหรือกลางคืน
อืม
ตัวนี้ให้มาร์กไว้กลางคืน
อ๋อ
อ๋อ
ได้ทุกวันเพราะว่าเขาอ่อนโยนมากนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะรวมเทคโนโลยีนาโนไวไว้ทั้งหมด
อืม
จะช่วยให้คุณกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยใครที่เป็นฝ้าหรือว่าตรงไหนที่เป็นจุดด่างดำก็มาร์กไว้หนาๆนิดนึง
อืม
อืม
สามารถมาร์กไว้ได้ทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็ล้างแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้านุ่มอะ
ครับ อื
แล้วหน้ามันขาวกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะ
ม
ตัวนี้ต้องลองเองพูดไปก็
ครับ
ค่ะ
เหมือนโกหกอะต้องลอง
เอ๊ะแต่ว่า
เออ
เอง
กระคุณปูเป้หายไปจริงนะถ้าเทียบกับ
ต้องลอง
จางขึ้นค่ะ
รูปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจางลง
ค่ะ
เออ
ครับ
จางเยอะเลยค่ะ
ค่ะก็
อือฮึ
เรื่องฝ้ากระจะต้องเป็นตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตัวนี้แหละใช่ไหม อืม
แล้วก็จะเป็นตัวกันแดดตัวนี้ SPF 60 นะคะ
อืม
เป็นเนื้อไข่มุก ตัวนี้ดีมากเลยยิ่งออกแดดหน้าจะยิ่งวิงยิ่งใส
ครับ
แล้วเหมาะกับคนไทย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคุณผู้ชมทั้งเซตจัดมาแล้วนะคะ 2,890 โทรไปที่
ครับ
092-2719444 นะคะ ไม่ใช่เป้คนเดียวนะ เนี่ยผู้ใช้จริงนะคะ ส่งรูปมาให้คือ happy มากแต่ละท่านเนี่ยใช้ประมาณเซตหนึ่งก็เห็นผล
ครับ
คือหน้า
นี่
อืม
จะเด็กขึ้น
คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกันนะคะ
<chuckles> เออเปลี่ยนไปเยอะ
พี่มาลีนี่ก็รอยสิวรอยกระต่างๆ
อืม
แกก็จางลงเยอะมากๆเลยอะค่ะ
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเปิดใจลองเซต Raferri เซตนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ราคายังเป็นราคาเดิม
อืม
แต่ล็อตหน้าอาจจะขอ
ครับ
อืม
ขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นใครใช้แล้วดีก็สามารถจองโปรโมชั่นไว้ได้ก่อนเลย
เออ ครับ
เก็บไว้
ใช้ได้นาน
นะคะ
ได้
ไหมฮะเซตหนึ่งใช้ได้นานไหม
เซตหนึ่งถ้าเป้เองเนี่ยเป้ใช้ได้ประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
แต่บางคนเนี่ยประโคมชอบ เพราะว่ามันเด้งอะ่ะก็ใช้ประมาณ
อืม อืม
1 เดือนนะคะแล้ววันนี้พิเศษสำหรับแฟนๆรายการ
ครับ
เรามีน้ำเต้าเรียกทรัพย์ อันนี้ได้มาจากญี่ปุ่น อยากฝากคุณผู้ชมไปทำบุญมาช่วงปีใหม่
อ๋อครับ
คือเป้เนี่ยไปขอที่ศาลเจ้าเมจิ ยิ่งขอยิ่งได้อะ
อืม ครับ
ขอได้มาหลายล้านแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลย
<chuckles>
ว้าว
นำมาฝากคุณผู้ชม
ขอบ้าง
ฮะ
แฟนรายการนะคะ
ดีกว่า เออ
ก็คือเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์จากญี่ปุ่นมีหลายสีเลยทีเดียวนะคะ ก็มีแต่ละความหมายความหมายดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
อืม
ก็ช่วยเราเก็บทรัพย์ฝากสำหรับใครที่ซื้อเซต Raferri 1เซตเราก็จะให้น้ำเต้าเรียกทรัพย์ไปเป็นน้ำเต้าหยก
นี่
1 อัน
ส่งให้ถึงบ้านเลย
ส่งให้ถึงบ้านนะคะส่งฟรีด้วยไม่เสียค่าขนส่งเลยนะ
อืม ครับ
ค่ะ
นี่
คะ
เดี๋ยวค่อย
อ้าวย้ำเบอร์โทรอีกทีครับโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งครับ
092-2719444 นะคะ คุณผู้ชมได้ทั้งเซตนะ ในราคาเพียงแค่ 2,890 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าโทรศัพท์มาแล้วไม่ติดคู่สายเต็ม ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆโทรกลับนะคะถ้าสักแบบครึ่งชั่วโมงยังไม่มีใครโทรกลับโทรกลับมาอีกที
ครับ
อืม
นึง จะจองสิทธิ์ไว้ให้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณปูเป้มากๆครับ
ค่ะ
ยินดีค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณ
ะ
ขอให้โชคดีนะครับทุกผู้ชมเช่นกันนะครับขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะพี่โจ้ขอบคุณค่ะพี่รัชนี
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย
วิถีรวยรวย
รวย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  เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวย